สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Toyota Fortuner นะครับผมคันนี้ใส่เป็นล้อ Zeus Cobra นะครับ เป็นสเปคขอบ 16 กว้าง 8.5 off 0 นะครับผมใส่เป็นยาง Lenso RT07 นะครับ 265 70 16 นะครับสายออฟโรดต้องจัดครับชุดนี้ บอกเลยว่าหล่อแน่นอนในชุดโปรอยู่ตอนนี้ 29,500 บาทนะครับกับล้อสีดำเงา สีดำด้านนะครับ เป็นล้อแท้ Lenso ยางแท้ Lenso เลยนะครับ สวยมากๆครับตอนนี้ด้านหน้าเป็นทรงเดิมโรงงานนะครับ มันจะมีติดตอนเลี้ยวด้านในนิดนึงนะครับต้องทำการปาดพลาสติกออกนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นเดิมโรงงานเช่นกันนะครับความสูงเดิมนะครับ สวยเลยนะครับ ล้อไม่ล้นนะครับ สเปคล้อไม่ล้นเลยนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูล้อต่อนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผมตัวนี้เป็นล้อแท้ Lenso ลาย Zeus Cobra นะครับ ลายระฆังนะครับรัดด้วยยาง Lenso RT07 นะ ล้อเป็นสีดำ ด้านนะครับ เป็นรูปลายระฆังนะครับเห็นชัดเจนว่าเป็นรูประฆังเลยนะครับ แล้วก็ยางเป็น Lenso แท้เลยนะครับผม เป็นรุ่น RT07 นะ ตัวหนังสือขาว 265 70 16 นะครับ ดอกยางก็ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะครับ ลายใกล้เคียงกับ BF มากๆเลยครับตัวนี้อมยางโคตรสวยนะครับ ล้อยางชุดนี้ 29,500 นะครับ สวยเลย โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับฝนตกนะครับเดี๋ยวขอไปรีวิวรถต่อ โอเคนะครับผมก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางตัวนี้อยู่สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094 540 9999 สวัสดีครับ